สวัสดีครับแฟนๆประเวศคอฟฟี่นะครับวันนี้พี่ตั้มมาในคลิปของตำรวจกาแฟนะ <laughs> ก็พาไปกินกาแฟตามร้านต่างๆนะครับวันนี้มากดตู้เลยนะก็คือเต่าบินนั่นเองนะครับเนื่องจากวันนี้นะครับตู้เต่าบินมีนวัตกรรมใหม่ในเรื่องของกาแฟ specialty ด้วยนะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับเนี่ยพี่ตั้มลองชี้ๆกดๆนะครับอาจจะงงๆอยู่นะสำหรับใครที่เคยกินตู้เต่าบินแล้วนะครับมันจะมีเมนูมาใหม่นะเป็นกาแฟองุ่นพายนะมีให้เลือกหลายอย่างนะครับมีทั้งเอสเปรสโซ่ช็อตนะมีเป็นอเมริกาโน่นะแล้วก็ยังมี dirty ด้วยว่ะนะ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าจะทำออกมายังไงนะเดี๋ยววันนี้จะพามากินอเมริกาโน่ก่อนแล้วกันนะวิธีการสั่งนะครับก็กดเข้าไปในตู้แบบนี้นะแล้วก็เฮ้ยมันยังมีลูกเล่นในการสั่งมากมายเลยนะครับเช่นปรับระดับความหวานนี่เรารู้อยู่แล้วนะเนี่ยปรับระดับความหวานนะครับรับหลอดรับฝาอันนี้เป็นปกตินะครับที่เราจะต้องกดนะถ้าเราต้องการนะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือตรงนี้ในส่วนของสนามเด็กเล่นนะเขาบอกแบบนี้นะคือสามารถที่จะเลือกปริมาณน้ำนะที่จะ กดสกัดกาแฟออกมาได้นะครับว่าต้องการกี่ ml นะตอนนี้ตั้งค่าอยู่ที่ 30 ml นะ เดี๋ยวพี่ตั้มอาจจะขอเปลี่ยนเป็นสัก 40 ml ดีกว่านะอันตรงนี้เราก็สามารถที่จะปรับระดับ การสกัดกาแฟออกมาได้นะครับเมื่อเราเลือกแล้วนะครับยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับยังขึ้นเลือกระดับความหวานด้วยนะครับมีน้ำตาลแบบฟรีคือไม่ได้ใส่นะครับกับน้ำตาลแบบ 0% นะสำหรับคนที่ต้องการความหวานนะแต่ว่าไม่ต้องการแคลอรี่นะครับเดี๋ยวพี่ตั้มก็เลือกเป็นไม่เอาน้ำตาลแล้วกันนะครับ และในส่วนของสนามเด็กเล่นนะครับเรายังสามารถที่จะปรับนอกเหนือจากปริมาณน้ำกาแฟนะครับสามารถที่จะเลือกปริมาณของเมล็ดกาแฟได้ด้วยนะครับแต่อันนี้จะต้องเสียตังค์เพิ่มนะครับรวมถึงแรงกดกาแฟนะครับหรือว่า tamper ได้อีกด้วยนะครับอ๋อโอเคเลยนะครับก็คือสนุกนะครับสนุกมากๆในการที่จะปรับสีสันในเรื่องของการทำกาแฟได้เองอะนะ อ้าวได้มาแล้วนะครับนี่นะครับน้ำเต็มแก้วน้ำแข็งเต็มลังนะ <laughs> ก็เป็นกาแฟ ที่แบบแตกต่างนะครับปกติถ้าเราทานกาแฟร้านทั่วๆไปอาจจะไม่ได้คั่วอ่อนอะไรแบบนี้นะอันนี้ก็สังเกตเห็นนะครับสีของกาแฟจะเป็นสีโทนเหมือนเป๊ปซี่นะครับสีออกน้ำตาลอ่อนๆทองอะไรแบบนี้นะครับจริงๆแล้วอาจจะออกไปทางคั่วกลางด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าถ้าคั่วอ่อนน่าจะต้องสีอ่อนกว่านี้นะอันนี้จะเป็นกาแฟแบบ specialty รูปแบบหนึ่งนะครับที่เราหาทานได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ยังมีในตู้เต่าบินที่ทานด้วยนะครับรสชาติที่เขาบอกนะครับเป็นพายบลูเบอร์รี่ชีสเค้กนะครับแล้วก็เป็นออกองุ่นเกรปฟรุตอะไรแบบนี้เดี๋ยวตำรวจกาแฟขอชิมหน่อยสิครับแม่ รสชาตินะครับคือดีเลยนะครับมาตรฐานกาแฟคั่วอ่อนนะครับที่มีความเป็น fruity อยู่ค่อนข้างสูงนะเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีนะครับอย่างที่เขาบอกนะครับบลูเบอรี่ชีสเค้กเกรปฟรุตอะไรอย่างเงี้ยพี่ตั้มยังไม่ค่อยได้สัมผัสเท่าไหร่นะครับเนื่องจากอาจ จะต้องทานร้อนนะครับอโรมาต่างๆอาจจะขึ้นกว่านี้นะครับแต่ในส่วนของการทานเย็นพี่ตั้มว่ามันแอบอ่อนไปนิดนึงนะอาจจะต้องเพิ่มเรื่องของตัวเมล็ดกาแฟให้มากขึ้นนะครับแต่อาจจะต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะครับแก้วนี้พี่ตั้มจ่ายไป50 บาทนะครับถือว่าแพงไหมมันไม่ได้แพงนะครับถ้าเปรียบเทียบกับร้านกาแฟ specialty ทั่วไปที่เป็นกาแฟคั่วอ่อนนะอันนี้เขาสกัดกาแฟ10 กรัมนะครับอาจจะต้องเพิ่มเป็นสัก15 กรัมอะไรแบบนี้นะครับในขณะที่ถ้าใครไปทานที่ร้านกาแฟ specialty ทั่วไปเนี่ยอาจจะ ต้องใช้กาแฟที่ปริมาณสูงกว่านี้นะครับราคาก็อาจจะขยับไป100 กว่าบาทนะครับซึ่งเอาจริงๆมันก็เท่ากันเลยนะครับตู้เต่าบินอาจจะไม่ได้ถูกกว่านะครับแต่ว่าตู้เต่าบินเนี่ยอาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เราสามารถที่จะทานกาแฟคั่วอ่อนได้แบบง่ายๆสะดวกสะดวกนะครับทานที่ไหนก็ได้นะอันนี้ก็มีมาฝากมาแนะนำกันนะครับสำหรับรสชาติของกาแฟเนี่ยพี่ตั้มบอกได้เลยนะครับสำหรับคนที่เป็นคอกาแฟแบบ เพิ่งจะเริ่มทานนะครับอันนี้พี่ตั้มแนะนำเลยนะครับสำหรับกาแฟคั่วอ่อนนะครับรวมถึงกาแฟของเตาบินตัวนี้ด้วยนะครับคือทานง่ายนะครับมีขมปลายเล็กน้อยนะครับก็มีรสชาติของกาแฟนะครับรวมถึงอโรมาต่างๆอาจจะน้อยไปสักนิดนึงอย่างที่บอกนะครับต้องเพิ่มปริมาณกาแฟแต่ว่ามันก็ได้นะครับในส่วนของกาแฟ specialty ที่มันมีความเป็น fruity เก็บรายละเอียดได้ดีพอสมควรพี่ตั้มว่ากาแฟแก้วนี้จึงเหมาะเป็นกาแฟที่ทานได้ตลอดทั้งวันนะครับไม่ว่าจะเป็นเช้าสายบ่ายเย็นก็ยังได้เว้ยเฮ้ยนะก็ทานได้แบบทุกเพศทุกวัยเลยนะคือมันไม่ขมมากอ่ะรสชาติก็ดีนะทานได้เรื่อยๆนะครับราคาก็ดีด้วยนะก็เป็นอะไรที่มาตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบวัยทำงานเนอะหรือใครก็แล้วแต่ที่แบบเร่งรีบนะครับหากาแฟตู้กดทานเนี่ยก็ได้กาแฟแบบ special แบบนี้มาทานได้เหมือนกันนะครับสุดท้ายท้ายคลิปนะครับพี่ตั้มฝากร้านพี่ตั้มนิดหนึ่งนะครับสำหรับประเวศคอฟฟี่นะครับก็มีกาแฟที่เป็นกาแฟคั่วอ่อนแบบนี้ด้วยนะครับในส่วนของกาแฟที่เรียกว่า fruity นะครับมีแบบกลิ่นรสผลไม้นะครับต่างๆหลายตัวเลยทีเดียวแถมราคาคุ้มค่ามากๆนะครับ49 บาทแก้วใหญ่เริ่มเทิมนะครับอัดกาแฟให้แบบเต็มๆนะครับแหมก็มาทานได้นะครับสำหรับคนที่อยู่ใกล้อะนะครับก็ประเวศคอฟฟี่ก็ยินดีบริการนะครับก็มาเจอกันเนอะถ้าใครที่ต้องการอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับกาแฟนะครับมาพูดคุยเกี่ยวกับกาแฟก็นั่งคุยกับพี่ตั้มได้เหมือนกันนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ